เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะคำสระอือกัน นักเรียนอาจจะ ได้ เรียนรู้คำสระอือกันนะคะ จากต้นรู้จักสระอือนะคะ รู้แล้วว่าเขียนยังไงจากต้นคลิปนะคะเรามาทบทวนกันอีกนิดนึง นี่คือสระอือค่ะ สระอือนะคะ เวลาเขียนจะอยู่ด้านบน รูปร่างคล้ายสระอีค่ะ เติมขีดมาใช่ไหมเขียนเวลาเขียนอยู่ด้านบนค่ะ ด้านบนของพยัญชนะ แล้ว สระอือนะคะ เป็นสระเสียงยาว ออกเสียงนะคะ อือ อือ สระอือเสียงยาว และวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอือที่ไม่มีตัวสะกดหรือมาตรากอกานั่นเองนะคะ มาตรากอกาผสมสระอือ เวลามันไม่มีตัวสะกดเนี่ย นะคะ สระอือเนี่ยมันเป็นสระที่ขี้อายมากเลยลูก เวลามันไม่มีตัวสะกดมันจะชวนออ่างมาด้วย ปกติมันไม่มีออ่างค่ะสระอือหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ไม่มีออ่าง แต่ถ้าเกิดมันไม่มีตัวสะกดไม่มีเพื่อนมา มันจะมีออ่างตามมาด้วย มันขอให้ออ่างมาเป็นเพื่อนมันลูก นะคะ ให้ออ่างมาเป็นเพื่อน เวลาเขียนก็มีสระอือข้างบนแล้วก็ออ่างข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองอ่านคำที่ ไม่มีตัวสะกดสระอือไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่ต้องอ่านคออืออนะลูก อ่านแบบนี้ลูกนะดูนะ อ่ะคือคอ อือคือ ไม่อ่านคออืออนะ ไม่ต้องอ่านออ่างนะคะออ่างคือสระอือนะคะ คือ คออือคือคออือคือนะคะ ชื่อชออือชื่อชออือชื่อ ซือซออือซือซออือซือ พือพอพานะคะสระอือบังออ่างนิดนึงพือ พออือพือ พออือพือนะคะสระอือนะพออือพือ อ่ะดูนะคะ มือมออือมือ มออือมือ ยอยักษ์สระอือค่ะยอ อือยือ ยือ ยออือยือ ลือ ลอ อือ ลือ ลอ อือ ลือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ นะคะ อ่านแบบนี้นะคะ สระอือ เดี๋ยวเราไปสะกดบนกระดานดำเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราอ่านแจกลูกสะกดคำเดี๋ยวเราไปอ่านบนกระดานดำแบบทั้งแจกลูกสะกดคำและอ่านเป็นคำนะคะ รีบอ่านค่ะลูกก่อนที่เขาจะต่อกันอีกนะลูกช่วงนี้โรงเรียนเขาทำ เดี๋ยวกูไปเอาไม้บรรทัดก่อน มาแล้วนะคะโทษทีลืมหยิบไม้บรรทัด สระอือนะคะ นี่อ่ะครูดูนะครูเอาสระอือกับออ่างเป็นสีส้ม นะคะอ่ะนักเรียนดูนะลูก ชัดไหม ครูปรับกล้องนิดนึง อ่ะ ตามในหนังสือเลยนะลูกดูหนังสือเล่มนี้แบบใบงานเล่มนี้ตามครูนะและอ่านตามครูเลย คือคออือคือ มือมออือมือ ยือ ยออือยือ ลือลออือลือ ฮือฮออือฮือ รือรออือรือ นือ นออือนือ วือวออือวือ งือ งออือ งือ ฟือฟอ อือฟือ ลือชาลออือลือชออาชา ลือชา ฮือฮาฮออือฮือฮออาฮาฮือฮา ตีมือตออีตี มออือมือตีมือ ตะบือตออะตะบออือบือตะบือ คือตา คออือคือตออาตาคือตา อามีมือ ตามีมือ อ่ะอีกทีนะคะเอาแบบสะกดอีกครั้งหนึ่งละกัน คือ อ คออือคือ มือ มออือมือ ยือ ยออือยือ ลือ ลออือลือ ฮือ ฮออือฮือ อันนี้รอเรือกระดกลิ้นนะคะ รือ รออือรือ นือ นออือนือ วือ วออือวือ งือ งออืองือ ฟือ ฟออือฟือ ลือชา ลออือลือ ชออาชา ลือชา ฮือฮา ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา ตีมือ ตออีตี มออือมือ ตีมือ ตะบือ ตออะตะ บออือบือ ตะบือ คือตา คออือคือ ตออาตา คือตา อามีมือ ตามีมือ ทีนี้ลองมาอ่านเป็นคำไปเลยนะ ต้องอ่านเป็นคำได้นะลูก คือ มือ ยือ ลือ ฮือ รือ งือ วือ งือ ฟือ ลือชา ฮือฮา ตีมือ ตะบือ คือตา อามีมือ ตามีมือ อีกหนึ่งรอบนะคะ คือ มือ ยือ ลือ ฮือ รือ นือ วือ งือ ฟือ ลือชา ฮือฮา ตีมือ ตะบือ คือตา อามีมือ ตามีมือ นะคะ อ่านซ้ำหลายๆรอบเลย ซ้ำไปซ้ำมานะคะ หลายๆรอบ แล้วก็เดี๋ยวเอาคำเหล่านี้นะคะ ไปคัดลายมือใส่ในสมุดภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวครูจะมีรูปลงให้ดูว่า ทำงานอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมอ่านเยอะๆนะคะ อ่านซ้ำๆหลายๆครั้งเลย บ๊ายบาย